ตอไม้เนี่ย สวัสดีครับ ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม นี่เจ้าเศรษฐีมางัดตอยูคาครับ พี่น้อง มีแต่ตอใหญ่ๆ โอ้ย พ้อหนูเนาะ พี่น้อง ไล่ตีหนูบ่ทันครับ โอ้ย ไปถืกฮูหนู หนูยังบ่เว้นบัดเนี่ย ตาย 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 ไล่ตีหนู ไล่คุบหนูก็อยู่หั่นน่ะ ยอดอีหลีครับ นี่เจ้าเศรษฐีมางัดตอ ตอยูคา ตอกระเดาครับ นี่แต่ตอใหญ่ๆ พี่น้อง ยอดเลย รอเบิ่งฮูหนูกับพ้องกัน หนูมันจะตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เอาบ่ได้เนาะ ยังบ่เว้นน่ะ คักแน่ เจ้าเศรษฐีมื้อนี้เอาแข้วมางัดตอ นี่ตอสะเดาครับ ต้นสะเดายักษ์ ต้นสะเดาใหญ่ ม้างออกพี่น้อง ปลูกอ้อยว่าซั่น ตอไม้หลาย ตอยูคาหลาย ตัดต้นออก งัดตอไปเลย เฮ็ดอ้อยบ่ได้พี่น้อง งัดตอออกตั๊ว จะได้ปลูกอ้อยบัดนี้ ช่วงนี้อ้อยเป็นราคา ตอยูคาบ่มีประโยชน์ งัดออกไป งัดถิ่มไป เจ้าเศรษฐีช่วงนี้ งัดทางงัดอย่างเดียวพี่น้อง ไล่หนูหันบ่ได้ โอ้ย ต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเลย เอาไม่ได้ ตีบ่ถืก นี่ทีมงานสระ งานตักดินมื้อนี้มางัดตอ พามางัดตอไม้กันครับ วานนี่ก็เป็นงานถมสระ ถมสระแล้วก็มางัดตอต่อ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด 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 งัดงัด เออ มันหน่อยเถอะพี่น้อง ตอกระเดาต้นนี่ไหม มาหน่อยเลยครับพี่น้อง เออ คันบ่แม่นเจ้าเศรษฐีนี่บ่ออกครับ คันบ่แม่นเจ้าเศรษฐีนี่ไม่มีออก ไปไว้เพิ่นเผาถ่าน ไว้เผาถ่าน ช่วงนี้ถ่านก็แพง สอบหนึ่งก็ 200 สอบน้อยๆ หนึ่งก็ได้ มีคนใช้ถ่านเยอะ คนปิ้งย่างเยอะ คนถูกหวยเยอะช่วงนี้ จัดเลี้ยงกันบ่อยครับ ต้องใช้ถ่าน เตาไฟฟ้ามันก็บ่แซ่บคือเตาถ่านบ้านนอกบ้านเฮาพี่น้อง ต้องใช้ถ่านครับ แต่บ้านเฮานี่ก็สอบหนึ่งก็ 180 ถึง 200 บาทแล้ว สอบหัวอาหารไก่หัวอาหารหมู สอบยาวๆ ดอก แพงคัก งัดออกแล้วก็เคลียร์ดินถมให้เพิ่น เพิ่นก็จะรถไถมาไถมาปรับให้ดอก รถไถมาไถ ตอนี่มีแต่บักตอบึ้มๆ พี่น้อง ต้มไปแซ่บๆ พี่น้อง ปลา ตอนี่ปลูกมาแล้วประมาณ 10 ปีครับ ลึกเลยล่ะ ตอ แต่ละตอนี่บึ้มบั่มบึ้มบั่มเลย บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลยครับ ตอใหญ่ๆ บิ๊กๆ เลย เรียบร้อยแล้วครับ พุ้นน่ะ โอ้ย มีแต่ตอรุ่นนี้เลยเด้อพี่น้อง มีแต่บึ้มๆ นี้เลยนะครับ ตอใหญ่ๆ สิเลยนะ พุ้นน่ะ ตอยูคาเก่าครับ ปลูกมาเป็น 10 ปีแล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วต้องเอาออก เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ครับนะ มีแต่ตอใหญ่ๆ ครับ มาฮอดนี่ก็สิแล้วแล้วพี่น้อง เหลืออีกบ่กี่ตอครับ ตอยูคา กัปตันเป็นคนจัดให้ จัดให้แหลมๆ ไปเลย เนาะ ได้ของแถมพร้อมครับ นี่ หนู ไข่มดแดง พี่น้อง ของแท้ครับ ป่าก็เราก็มีกิน เฮ็ดงานอยู่ในป่าครับผม ได้ของป่าพร้อม ได้อาหารชั้นสูง กับอาหารใต้ดินครับ เมนูนี่สุดยอดอีหลี ผลพลอยจากการเฮ็ดงานครับผม ก็ได้ของป่ากินนำ ตอยูคาผมเขาก็สามารถงัดได้ครับ นะ ผู้ใดมีตอยูคาหลายๆ เกะกะก็เรียกใช้บริการได้เด้อ ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับ พิกัดบ้านโนนสำราญ ทีมงานอยู่ที่ตั้งบ้านโนนสำราญครับผม ทีมงาน จะเรียกใช้บริการได้ครับ ตอใหญ่ๆ บึ้มๆ เลยครับพี่น้อง ไม่ได้เจ้าสิ่งนี้ ใหญ่อย่างนี้เราก็เอาออกได้ครับ ตอสะเดาครับ ตอสะเดาใหญ่ เดี๋ยวในสายเลยพี่น้อง ตอสะเดาใหญ่ครับ เจ้าเศรษฐี รื้อออกได้เบิดแหละพี่น้อง นี่เป็นงานงัดตอโดยเฉพาะครับ งัดตอยูคาเก่า ฝังมานานก็รื้อออกไว้แต่ปลูกอ้อยตัวพี่น้อง ตอยูคาเก่าครับผม นี่ตอใหญ่ๆ ตอใหญ่ๆ บึ้มๆ เลย ออกได้เบิดแล้วพี่น้อง และคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ก่อนส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์ ใช่ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่กับอาหารชั้นสูงกับอาหารใต้ดิน อาหารในรู สวัสดีครับ